อ๋อ กินใส่นี่เลยบ่
โลด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้อง ก็ มากินข้าว กินข้าว
แม่บ่ไปเฮ็ดเวียกบ่วะ ยาย เฮ็ดเวียกอยู่ไส
มากินข้าวครับพี่น้อง
เออ ย่างมาอยู่หั่น
อืม
ใช่เป็นมันบ่ มันว่าเจ้าใส่ผู้เดียวนะมา มันมีถามค่อยเจ้านี่ มันไปจ้างเป็นมันบ่
ซื้อเบิดแล้วก็ย่าวะ ซื้อปุ๋ย
เออ
ไปเลย ไปนำเรา
โอ้ ก็ตอนแรกกรีดยางแล้ว แล้วเขาสิลงเด็ด
มากินข้าวยัง ตำหัวไชไคร้
กินเนี่ย กินข้าวนะเขา
อยากกินข้าวมาไหม
ใช่ ไม่ใช่หรือเปล่า ของหน่อยๆ นะ
ยังถ่าปุ๋ยเจ้าว่าสิ อันนัดกันวันอาทิตย์ว่ามิดจีรีอยู่ แล้วบ่เห็นปุ๋ย เขาบ่เห็นฮอดปุ๋ยนะ
ของข่อยไปซื้อมาแล้วผัดบ่มีเวลาใส่
ไม่ได้สิได้ใส่ละจ้อยบาทนี่ซั่นดอก โอ้จัก
<laughs>
นัดกันผัดว่าแต่มื้อวันอาทิตย์
มื้อปลูกมันแล้วบ่ละ เดี๋ยวมาใส่
เออ ว่าสิใส่อัน วันอาทิตย์ผัดบ่เห็นปุ๋ย
กินข้าวคุณบ่ มันกินไม่ได้ได้ มันยุ่งได้
มันก็ย่างมาคุยแล้ว
ยุ่งหลายอยู่แล้วแต่หันน่ะ เพราะว่าเราขึ้นมาเอาอันนั้นแล้วลงเขาฉีดยาหญ้าจะคุ้นกัน
ฉีดยาหยังสิเลย
อยู่คือเป็นนั่นแหละ
ฉีดเอาเองอ่ะ
ก้อนหินมัน
ฉีดเอาเองแล้ว เขาก็ไปพวกกระไรเวียดรายงาน คนเราไม่เยอะข้าวตายห่าเนาะ เขากินของหวานไม่ยากจัง ปั้นกินข้าวคนไม่เลย
ปั้นมา
เฮ็ดให้ลูกชื่อปุ๋ยแล้วก็ไผ่ถุงบ่
เออ ก็มีคู่อยู่ตัว
เอาคู่อันน่ะไป
คู่น้อยนั่นน่ะ เออ นั่นน่ะ
กินลืมเลย มาได้ดอกกินข้าวอยู่ก่อนนะ
กิน กิน กินมาแล้ว
มันน่ะเยอะได้
เยอะจังใดเยอะมาแล้ว
กินแล้วพัดเด้
เออ
มันกลายไปอยู่เช้านี่มันเว้าถามพ่ออ้อยแล้วมันมีจาง
โอ้ย มันยานหากูไม่ได้เนาะ มันเฮอยายดอกไหมหา
เนี่ยในดองขี้ค้านนะมาให้
เจ้าละย่านบ่พะนะ โอ้ สิไปย่านอีหยังกันเลย
คนก็ขึ้นมาแล้วบ่
นี่มันได้ขึ้นแล้ว จักคนได้ขึ้นมา
ในดองนี้เวทหลายมันเยอะ
ไม่มา
ไปแล้วนะฮะแม่ยาย
เพื่อนมาชวน
เพื่อนมาชวนไปรับจ้างของย่าหนิงนะครับ ใส่ปุ๋ยยางพารานะครับพี่น้อง ส่วนเราเนาะ ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็เร่งปลูกมันสำปะหลังนี่ครับพี่น้องนะ เร่งปลูกมันก่อนนะครับ นี่น้ำมันก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเนาะ เอาขึ้นมาแล้วนะครับ ชาวบ้านบอกว่า ทำหันให้มันตกหน่อยเด้อ อยู่ข้างทางน่ะ ทำไม น้ำมันค่อยไม่พอ <laughs> เนี่ยกับข้าวนะฮะ FC ผักหวานบ้านนะครับ นี่ กินแบบไม่ใส่ถ้วยเนาะ ใส่ถ้วยใส่จาน
เอากินลูกทุ่งเนาะ กินที่ไร่ที่สวนเนาะ กินที่ป่า
อ่ะ คลิปสั้นๆก็แล้วกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ